ต่อไปให้ พระสงฆ์พร้อมด้วยโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน ได้กำหนดเจริญสติร่วมกันในภาคเช้าวันนี้ ในส่วนของการเจริญสติ ก็ให้เป็นไปด้วยอิริยาบถนั่ง เป็นสำคัญ แต่ถ้าเรามีความประสงค์อยากจะ เปลี่ยนอิริยาบถ เนื่องจากว่าเรานั่งกันเป็นเวลานาน ทุกขเวทนาคือความปวดเมื่อย มันเกิดขึ้นก็จำเป็นที่จะต้อง ผ่อน หรือว่าลด อิริยาบถที่เราใช้นานๆเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแทน เพื่อให้คลายจากทุกขเวทนาก็คือความปวดเมื่อยที่เกิดขึ้น อาจจะเปลี่ยนขึ้นมายืนกำหนดเฉยๆก็ได้ หรือจะเปลี่ยนไปเป็นการ กำหนดเดินก็คือเดินจงกรมกลับไปกลับมาก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะอยู่ในอิริยาบถนั่ง ก็ให้ทำความรู้สึกไปที่ รูปนั่ง ว่าลักษณะของการนั่งของเราเป็นอย่างไร นั่งได้ถูกต้องนั่งได้เหมาะสม ควรแก่การเจริญกรรมฐานมากเลยอย่าง ถ้าเรานั่งได้เข้าที่เข้าทางแล้วก็จะได้กำหนด อารมณ์ของกรรมฐานต่อไปได้เลย ในการกำหนดอารมณ์ ขอให้เราท่านทั้งหลายดูที่ ตัวอานาปานสติในเบื้องต้นซะก่อนว่า ในขณะที่เราดูลมหายใจของเรา ลมหายใจเข้าเรารู้ ลมหายใจออกเราก็รู้ คือทำความรู้สึกให้รู้เท่าทันทุกลมหายใจ ในเบื้องต้นจึงเป็นการกำหนดที่อานาปานสติเพื่อให้เรารู้เท่าทัน ทีนี้ในขณะที่กำหนดไปเรื่อยๆ ก็ให้โยคีผู้ปฏิบัติธรรมลองค่อยๆทำความรู้สึกหรือว่าฟัง แล้วก็พิจารณาตามไป ในการเจริญสติตรงนี้ ก็ปรารภเรื่อง สำคัญที่ผ่านมาเมื่อวานก็คือเรื่องของ ประเพณีลอยกระทง ที่อาตมาบอกว่าการลอยกระทงนั้นจริงๆก็เป็นการปรารภเพื่อที่เราจะได้บูชารอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าพระองค์ไปแสดงตามสถานที่ต่างๆ ทีนี้เวลาเราลอยกระทงอย่างเมื่อคืนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนำคณะสงฆ์แล้วก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาไปลอยกระทงก็เพื่อเป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า เนื่องจากว่าตอนที่เรากล่าวคำบูชา หลวงพ่อก็นำเพื่อเป็นการบูชาลอยพระพุทธบาท ตรงนี้ถ้าในทางการปฏิบัติก็เรียกว่าเป็นพุทธานุสติ เพราะว่าเราได้ระลึกนึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสาระสำคัญในการลอยกระทงจริงๆก็คือให้เราได้นึกว่าในขณะที่เราลอยกระทง เราก็เอาความชั่วทุกอย่างที่เกิดจากอาการทั้งสามก็คือกาย เราอาจจะเคยทำความชั่วทางกายอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ไปตี ไปทุบ ไปเตะ ไปต่อยเขา ด้วยอาการอย่างไรก็ช่าง ก็เอาความชั่วตรงนั้นออกมาให้หมด สองคือความชั่วทางวาจา บางครั้งบางทีเราอาจจะเผลอพูดสิ่งที่เป็นคำโกหกคำเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ หรือว่าพูดเพ้อเจ้อไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร ก็ตั้งจิตตั้งใจว่าเราจะเอาสิ่งเหล่านั้นคือคำเท็จก็ดีคำส่อเสียดอย่างนี้เป็นต้นก็ดี เอาออกมาจากตัวของเราให้หมด แล้วใส่ไว้ในกระทงจากนั้นในส่วนที่สามก็คือความชั่วทางใจ ตรงนี้ก็เป็นจุดศูนย์รวมที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย หมายถึงว่ารวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสิ่งที่เป็นความชั่วที่เราได้ทำเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาก็ดี ถ้าใจมีการคิดในสิ่งที่เป็นอกุศลคือความชั่ว มันก็จะออกมาในรูปแบบของกายและวาจาอย่างที่กล่าวในเบื้องต้นเราก็มาชำระใจของเราคือเอาความชั่ว เอาสิ่งที่เป็นความพยาบาทคือความอาฆาตมาตร้ายต่างๆออกไป เอาสิ่งที่เป็นโทสะ เอาสิ่งที่เป็นโกธะ ความโกรธ ความเร่าร้อนต่างๆออกไปจากจิตจากใจของเราให้หมด แล้วใส่กระทงที่เราเตรียมจะลอยเอาไว้ จากนั้นเราก็อธิษฐานจิตเพื่อที่จะกำจัดกิเลสความชั่ว ความเลวต่างๆ ออกไปจากจิตจากใจของเราให้หมด จากนั้นเราก็อธิษฐานเอาว่าเราอยากจะได้บุญกุศลอะไรยังไง ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ดี การอธิษฐานจิตไม่ใช่เรื่องยาก บางคนเวลาจะทำอะไรเวลาจะอธิษฐานอะไร อย่าลืมว่าอธิษฐานเป็นบารมีอย่างหนึ่งนะ เป็นบารมีที่สูงด้วย ถ้าเป็นขั้นปรมัตถบารมี เวลาอธิษฐานคนทั่วไปก็มักจะนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ เราจะอธิษฐานอะไรกันดี แต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ดี อย่างพวกเราก็คือโยคีผู้ปฏิบัติธรรมพ่อขาวแม่ขาวเนี่ย เวลาจะอธิษฐานก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า คุณธรรมสัมมาปฏิบัติอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้ทั่วถึงแล้ว ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้ทั่วถึง เข้าถึงธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้แล้วด้วยเถิด การอธิษฐานจิตเพียงเท่านี้ถ้าเราสื่อถึงพระองค์นะ บุญกุศลมันเกิด เสมือนตอนที่พระพุทธเจ้า มาประทับรอยพระพุทธบาทที่เมืองปรันตปะนคร ก็คือที่สระบุรี ถ้าคุณโยมเคยศึกษาประวัติ ตอนนั้นพระพุทธองค์มาโปรดพระฉัพพรรณฤาษี แต่ว่า ไม่ได้มาด้วยการนิมนต์หรือว่าด้วยการรับเชิญ เพียงแต่ว่าน้องชายของฉัพพรรณฤาษีเนี่ยเป็นพ่อค้า ก็ไปค้าขายอย่างต่างประเทศ เวลาเดินทางต้องข้ามน้ำข้ามทะเล ทีนี้ก็ทราบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก แล้วก็กำลังประกาศธรรมอยู่ แต่ว่าฉัพพรรณฤาษี ก็คิดอยู่ในใจว่า ระยะทางจากที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่มายังสถานที่อยู่ของตนเนี่ย ระยะทางมันไกลมาก ถ้าให้เดินเป็นปีเป็นสิบปียี่สิบปีก็อาจจะไม่ถึง ด้วยเหตุนั้นฉัพพรรณฤาษีจึงทำการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาด้วย ด้วยเครื่องสักการะบูชา ก็คือดอกไม้ธูปเทียนจุดบูชา ระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงแค่ระลึกนึกถึงเท่านี้อย่างที่บอกว่าเป็นพุทธานุสติ ก็ทำให้พระพุทธเจ้าทราบด้วยพระญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วพระองค์ก็เสด็จมาโปรดฉัพพรรณฤาษี ยังเมืองปรันตปะนคร หลังจากนั้นพอโปรดเสร็จปุ๊บพระพุทธเจ้าจะเสด็จกลับ ฉัพพรรณฤาษี ก็เลยทูลขอสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เป็นเครื่องระลึกเป็นพุทธานุสติเป็นพุทธบูชา พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลยแสดงรอยพระพุทธบาท ไว้ที่ปากแม่น้ำที่เมืองปรันตปะนครเพื่อให้ ชาวเมืองหรือว่าประชาชนคนรุ่นหลัง ได้มาสักการะบูชากราบไหว้อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่ เราเจริญสติไม่ว่าจะเจริญสติ ในวันสำคัญทางศาสนาวันพระก็ดี วันลอยกระทงเมื่อวานนี้ก็ดี หรือว่าจะวันไหนก็ตามในแต่ละวันเนี่ย เราก็พยายามรำลึกนึกถึงแบบนี้บุญกุศลมันเกิดสมาธิที่เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆมันก็จะเกิดตามไปด้วย ตรงนี้ก็เลยถือโอกาสในการ บอกกล่าวหรือว่าให้ข้อคิดให้สาระกับโยคีผู้ปฏิบัติธรรม ได้น้อมนำไปปฏิบัติแล้วก็ปรับใช้ให้มันเกิดประโยชน์แก่การปฏิบัติของเราสืบไป ทีนี้เรายังมีเวลาอยู่อาตมาจะงดใช้เสียง ให้โยคีผู้ปฏิบัติธรรม ทุกคนทุกท่านค่อยๆกำหนดภาวนาไป อีกสักครู่หนึ่งจนกว่าจะได้เวลา ขอให้ทุกท่านตั้งใจ